มิตรแท้เราดูแลท่านมากกว่าที่ท่านคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมเอสทัชพลบริษัทมิตรแท้ เอ็นจิเนียริ้งจำกัด บริษัทมิตรแท้ เอ็นจิเนียริ้งนั้นเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายรถขุดแบรนด์ ZOOMLION อย่างเป็นทางการนะครับในขณะเดียวกันทางบริษัทมิตรแท้นั้นก็ยังจัดจำหน่ายและให้เช่าเครื่องปั่นไฟและเครื่องปั๊มลมนะครับในแบรนด์ของดูซานและแบรนด์อื่นๆครับ เรามีสาขาบริการให้กับลูกค้าอยู่ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 14 องศานะครับแล้วก็สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ 580 เมตรนะครับ ก็อากาศค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้ ภารกิจของผมเช่นเคยครับ มาส่งมอบรถขุดให้กับคุณลูกค้าที่อำเภอชัยปราการนะครับแต่วันนี้พิเศษสักนิดหนึ่งนะครับ มีใช้ในประเทศไทยเป็นคันแรกนะครับและก็ที่นี้ด้วยครับอำเภอชัยปราการแห่งนี้นะครับ จะมีขนาดหรือว่าสเปคเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมครับเชิญครับ
แป๊บนึงสัมภาษณ์เป็นไงฮะ
คอนโดนิ่มดีครับ
ไวว่องเร็วคล่องแคล่วดีไหม
คล่องแคล่วดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับสำหรับ เป็นลูกชายของ คุณพี่ธัญรัตน์นะครับที่สั่งซื้อ รถขุดวันนี้นะครับ รู้สึกประทับใจมากเลยฮะ
ครับ
งานรอยังงานมีรอแล้วใช่ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ออก
พรุ่งนี้ออกเลยนะ
ครับ
หน่อย
ผมไม่บอก
มาดูใกล้ๆกล้องหน่อย
ผมเป็นเจ้าของ
โชว์หน้ากล้องหน่อยโชว์หน้ากล้องหน่อย
เด็กเด็ดเด็กเด็ดเด็กเด็ด
โชว์หน้ากล้องหน่อยโชว์หน้ากล้องหน่อย โอ้
39207มีมั่งมีสีสุข
เดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยวรีวิวหน่อย
เข้ามาใกล้ๆกล้องหน่อยเข้ามาใกล้ๆหน่อยเดินใกล้ๆโชว์ใกล้ๆหน่อย
เด็กเด็ด
เลขอะไรเนาะเลขอะไรอ่านให้ฟังหน่อย
39207
โอเค
วันเฮงวันเฮง
วันนี้เราก็อยู่กับผู้ใช้นะครับที่อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คือ คุณน้าธัญรัตน์นะครับวันนี้ขออนุญาต แนะนำนิดนึงขออนุญาตสอบถามสักนิดหนึ่งว่า เมื่อเห็นรถจริงแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกับรถคันนี้ครับผม ประทับใจได้ยินไหม <laughs> กลัวจะไม่ได้ยิน ถูกใจนะครับประทับใจสีสันไหมฮะ ชอบเลยนะครับสีสันชอบเลย ตรงโฉลกด้วยนะครับซึ่งเป็นสีเขียว ตรงโฉลกนะครับ ซึ่งประทับใจอย่างมากเลยนะฮะอันนี้สอบถามทางอันนี้จะเป็นหลานชายเนาะชื่อน้องอะไรครับ
น้องนนท์ครับ
น้องนนท์ น้องนนท์ได้ลองทดลองขับแล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ไวครับ
ไว
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับกับยี่ห้ออื่นเป็นไงบ้าง
แตกต่างกันเยอะ
แตกต่างกันเยอะเลยนะนะครับก็นี่คือน้องนนท์นะครับได้ทดลองขับเราเมื่อสักครู่นี้มีดินเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้ฮะแล้วกบเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการทดลองรถนี่เป็นการเห็นรถครั้งแรกทั้งสองท่านนะครับ ตอนแรกเห็นเฉพาะแค่ในรูปนะครับแล้วก็ได้มาทดลองขับนะครับแล้วก็เห็นรูปจริงตัวจริงก็รู้สึกประทับใจนะครับสำหรับสองท่านนี้นะครับเป็นอันนี้เป็นคุณย่าอันนี้เป็นคุณหลานนะครับคุณย่าใจดีซื้อให้คุณหลานนะครับก็คุณหลานก็ชอบอยู่แล้วนะครับในเรื่องของรถขุดนะครับอย่างนี้วันนี้ยังไงผมต้องขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมครับ บริษัทมิตรแท้ เอ็นจิเนียริ้งมิตรแท้ เราดูแลท่าน มากกว่าที่ท่านคิดจกเขียวเหนียวซับจกเขียวเหนียวซับจกเขียวเหนียวซับ